สวัสดีค่ะ ตอนที่เชลซียอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อคว้าตัวมอยเซส ไกเซโดเนี่ยนะคะ ตอนนั้นหลายคนก็แบบอดสงสัยไม่ได้ว่ามันแพงเกินไปหรือเปล่า แต่มาถึงตอนนี้ดูเหมือนเสียงวิจารณ์จะเงียบไปเยอะเลย
ใช่เลยครับ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟอร์มของเขาทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นนักเตะที่ดูคุ้มค่าตัวขึ้นมาได้
ครับ คือประเด็นสำคัญเลยนะ เราต้องเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อเขาไปเลย จากเดิมที่มองเป็นแค่เอ่อกองกลางตัวรับพันดุ ตอนนี้เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าทำอะไรได้มากกว่านั้นเยอะมาก ทั้งเกมรุกเกมรับ ซึ่งนี่แหละคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นขอเริ่มจากเรื่องที่ส่วนตัวคิดว่าเซอร์ไพรส์ที่สุดก่อนเลย ปกติเราไม่ได้มองไกเซโดเป็นตัวทำประตูเลยนะ แต่อยู่ๆสถิติฤดูกาลนี้มันฟ้องว่าไม่ใช่ มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
เซอร์ไพรส์จริง ๆ ครับ เขายิงไปแล้ว สี่ ประตู ซึ่งมันมากกว่า สอง ฤดูกาลก่อนหน้ารวมกันอีกนะ และไม่ใช่แค่ว่ายิงเยอะนะครับ แต่ลูกที่ยิงได้แต่ละลูกนี่มันมีคลาส มีสมองอยู่เบื้องหลังหมดเลย อย่างลูกยิงไกลใส่ลิเวอร์พูล ถ้าเราไปดูดีๆ จะเห็นเลยว่าจังหวะก่อนยิงน่ะ เขาขยับหาพื้นที่ว่าง เพื่อช่วยให้ทีมมีผู้เล่นมากกว่าคู่แข่งในโซนนั้น หรือที่เขาเรียกว่าสร้าง overload พอบอลมาถึงก็ตัดสินใจยิงได้เฉียบขาดมาก
เดี๋ยวนะคะ ในข้อมูลบอกว่าค่า expected goals หรือ เอ็กซ์ จี ของเขาแค่ ศูนย์จุดหกเจ็ด แต่ยิงไป สี่ ประตู โห นี่มันความคมระดับกองหน้าเลยนะ
ใช่ครับ มันสะท้อนเลยว่าเขาจบสกอร์ได้ดีเกินค่าเฉลี่ยไปเยอะมาก
โอเคค่ะ เรื่องยิงประตูนี่เซอร์ไพรส์มาก แต่ถ้าพูดถึงไกเซโด คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงเกมรับโหดๆของเขาเป็นอันดับแรกเลย ตรงนี้ฟอร์มเขายังโหดเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
ๆ โหดยิ่งกว่าเดิมอีกครับ ภาพที่ชัดที่สุดเลยคือเกมกับสเปอร์สเขาไล่บี้ไล่ pressing จนคู่แข่งเล่นไม่ออกเลย แล้วสุดท้ายการไล่บีบพื้นที่ของเขานี่แหละ ก็นำไปสู่ประตูชัยของทีมในวันนั้น
อ๋อ
สถิติมันฟ้องชัดเจนมาก เขาเป็นคนที่ตัดบอลหรือ interception ได้มากที่สุดในลีกตอนนี้เลย
จริงเหรอคะ
ครับที่ ยี่สิบเก้า ครั้ง ซึ่งมันน่าทึ่งนะสำหรับผู้เล่นในทีมที่เน้นครองบอล เพราะปกติโอกาสตัดบอลมันจะน้อยลงไปด้วย
แปลว่านอกจากจะแย่งบอลเก่งแล้ว เอ่อ พอได้บอลมาก็ทำอะไรกับบอลได้มากขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยครับ นี่คือพัฒนาการที่สำคัญมาก ๆ เขาไม่ใช่แค่ตัวทำลายเกมอีกต่อไปแล้ว มีจังหวะหนึ่งในเกมกับสเปอร์ที่ผมว่าอธิบายได้ดีที่สุดเลย คือตอนที่เขาโดนเบนตันกูพุ่งเข้ามาจะสกัด แต่เขากลับหมุนตัวเอาบอลหลบไปได้อย่างนิ่มนวลมาก
โอ้โห
จังหวะแบบนี้มันแสดงให้เห็นทุกอย่างเลยครับ ทั้งการสแกนมองรอบตัวก่อนบอลมาถึง ทักษะการคุมบอลแล้วก็เทคนิคเฉพาะตัวที่ดีเยี่ยม
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ จังหวะแบบนี้แหละที่มันต่างจากกองหลังตัวรับทั่วๆไป คือไม่ใช่แค่ทำลายเกม แต่สามารถพลิกจากรับเป็นรุกได้ในจังหวะเดียวเลย
ใช่ครับ เขาสร้างเกมต่อได้เลย
แสดงว่าทั้งหมดนี้ทั้งรุกทั้งรับ มันต้องอาศัยความเข้าใจเกม แล้วก็การเคลื่อนที่ที่ฉลาดมาก ๆ เลยสิคะ ถึงจะทำทุกอย่างที่ว่ามาได้ในสนามเดียวกัน
แน่นอนครับ เขาวิ่งไปทั่วสนามจริง ๆ ไม่ใช่แค่วิ่งไล่บอลน่ะแต่เป็นการวิ่งอย่างชาญฉลาด บางทีก็ถอยลงต่ำมาช่วยเซนเตอร์แบ็กเซตบอลขึ้นหน้า บางทีก็สอดขึ้นไปหาที่ว่างระหว่างแผงมิดฟิลด์กับกองหลังคู่แข่ง อย่างในเกมกับไบเ i ร์นมิวนิกมีจังหวะที่เขาขยับตัวเองไปสร้างสถานการณ์ ห้า ต่อ สี่ เพื่อช่วยให้ทีมเจาะแนว pressing ของไบเ i ร์นได้สำเร็จ
อืม
ซึ่งการตัดสินใจแบบนี้ในเกมระดับสูงมันบ่งบอกถึงมันสมองล้วนๆเลย
ฟังดูแล้วเขาไม่ใช่แค่กองหลังตัวรับแล้ว แต่เป็นเอ่อมิดฟิลด์ที่สมบูรณ์แบบเลยนะเนี่ยทำได้ทุกอย่างจริง ๆ ทั้งยิงประตูป้องกันก็สุดยอด แถมยังสร้างเกมได้อีก
ซึ่งนั่นก็พาเรากลับไปที่คำถามเรื่องค่าตัวตอนแรกสุดเลยครับ การที่มีผู้เล่นที่ทำได้ครบเครื่องขนาดนี้อยู่ในทีม มันคือเหตุผลที่ทำให้การลงทุนครั้งนี้ดูคุ้มค่าขึ้นมาทันทีในระยะยาว
จริงด้วยค่ะ
ไลเบอร์ซอมระดับนี้ ชื่อของเขาก็เริ่มถูกเอาไปเทียบกับกองกลางระดับโลกคนอื่นๆแล้วคำถามที่น่าคิดต่อจากนี้ก็คือ ด้วยสไตล์การเล่นที่ครบเครื่องแต่ไม่ได้หวือหวาแบบนี้ เขามีโอกาสจะไปถึงรางวัลอย่างบัลลงดอร์ในอนาคตได้ไหม หรือว่าต้นแบบของผู้ชนะรางวัลนี้กำลังจะเปลี่ยนไป เพื่อเปิดทางให้ผู้เล่นในตำแหน่งแบบเขามากขึ้น